สบายดีบาดทีเดียว
ปาด
ของมาใส่ดีบัดนี้
ติเถอะ ก็ใส่พอประมาณเนาะ โตยกับอันอูเพิ่นเกี่ยมท่าเนี่ย นี่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
สุด นงลิ้น อันนั้น
ซื้อตลอดเนี่ยวะ ซื้อกับบูนุ่งแมันบอกแล้วก็มาให้อูสิบอก
บ่อันนี้มันสบายได้มันอัน
เป็นสไตล์
สไตล์
เออ
เป็นสไตล์ที่มันเป็น
เด นุงอัน ค่อนข้างมาบางเนาะ บางกับอันใส่เลกกิ้งอีหยังหั้นนะ
ใส่
แม่นนุงซิวๆก็ได้หรือว่าสินุงนอนก็ได้ ตัวน้ำซุปมัน จะไม่เดือดนะ เดือดช้า ช้ามาก
ไม่เป็นไรเรากินดาดเราไม่ได้กินต้ม
อ๋อ
นั่นแล้ว
จ้า
สมมาพาควรละ
อ่ะ
อู้เสือ บน งัวบนเป็นควายดินี่เสือดินี่
ไทเกอร์บ่
นั่นแล้ว
สเต็ปของคนกินนะเนาะสเต็ปของการกินก็คือถ้าคนคู่กันเขาก็จะเอาจานเดียวกัน
อ๋อ
ใจงามอย่างคนคนงามอย่างแต่ง
มีเพิ่มกันอยู่คนเดียวจานเดียว
เออ สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในซองซันนี่ channel เนาะมื้อนี้กำลังสิไปเฮือนทุกคนเฮานัดกันกินสิ้นดาดเนาะซึ่งว่า ซาตีเนาะกับมดเพิ่นจะไปออกตลาดเนาะส่วนว่าซันนี่นี่ ไปตามหลังหมู่ เนื่องจากว่าเนาะตอนนี้หาก็เลิกเวียกทุกคน เลิกเวียกค่อนข้างว่าซ่าแน่เนาะก็เลยว่าได้ไปตามหลังส่วนว่า ของกินเนาะเขาจะแยกกันเนาะก็คือมดกับอันซาตีเพิ่นจะไปซื้อเครื่องจุ่มเครื่องดาดเนาะส่วนว่าน้องอู่กับอันโต่ยโยยก็คือไปออกตลาดเนาะไปซื้อผักเนาะเพราะว่าแยกกันจึงแล้วไหวทุกคนซันนี่ก็ท่าไปกินบาทเดียว ตอนนี้เวลา6 โมงป่ายทุกคนรถก็ยังติดอยู่เนาะเพราะว่าแถวนี้เนาะจะเป็น ร้านอาหารเนาะตอนแรงเลิกเวียกแล้วก็เจ้ากันมานั่งซุ่มเซลกันเนาะมานั่งล้มกัน หมู่คู่กันมาล้มกันแถวร้านอาหารแถวนี้แหละเนาะแต่ว่าแถวนี้เป็นทางที่เฮาสิไปเฮือนก่อนเนาะเฮาแวะแล้วจึงไปเฮือนแม่เนาะ มีแต่เฮาไปเจอกันอยู่เฮือนเลยเด้อทุกคนไปฮอดเฮือนแล้วซันนี่สิทายให้เบิ่งเนาะว่าเมนูอาหารเฮามื้อนี้เนาะเป็นตาแซ่บบ่มื้อนี้ซันนี่ก็เอาหม้อไปนำเนาะหม้อดาดไปนำเพื่อความสะใจในการกินเพราะว่าหม้อดาดของซันนี่นี่ ดาดสุกไวทุกคน ทันใจเด้ทุกคนมาฮอดคิดว่าอัน เขาเจ้าสิกินปะละ ทานสันติยังบ่มาเทื่อ
สบายดีบาดทีเดียว ของมาใส่ดีบัดนี้
ติเถอะ ก็ใส่พอประมาณเนาะ โตยกับอันอูเพิ่นเกี่ยมท่าเนี่ย แน่ เกียมพักเนาะ
ยังบ่มาปานนี้เถอะ 6 โมง
6 โมงเดี๋ยวนี้
6 โมง
7 โมงละ ทุ่มหนึ่ง
7 โมง
สบายดี
6 โมงไม่มีอยู่จริง
6 โมงไม่มีอยู่จริง
เฮ็ดน้ำซุปแล้ววะ
นี่กำลังต้ม
กำลังต้ม
อะไร
ไปที่ไหน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
สุด นงลิน
ซื้อตลอดใช่ปะ ซื้อกับบูนุ่งเหมือนบอกแล้วก็มาให้อูสิบอก
บ่อันนี้มันสบายได้มันอัน
เป็นสไตล์
เป็นสไตล์
เออ
เป็นสไตล์แต่โดนแต่นาน
เด นุงอัน ค่อนข้างมาบางเนาะ บางกับอันใส่เลกกิ้ง
ใส่
แมนนุงซิวๆก็ได้หรือว่าซีนุงนอนก็ได้
เนาะ
หันนะค่ะ
โอ้ยคืออะไรไอ้นี้สามผืนอะเด็กสามเสื้อเลยนะโซ่ผืนหนึ่งเสื้ออีกผืนหนึ่งมือนั้นแล้วก็สุดนี้อีก
เอาหม้อมานำได้นี่หม้อดาด เฮ็ดสองหม้อเฮ็ดจุ่มจีนกับอันนั่นน่ะแค่ดีคือกันเลย
หม้อนะ มีห้องเดียวอะ
ห้องเดียว
แต่ว่ายูเธอนี่ก็มีอยู่ตัวหม้อ
เออเอาหม้อสุกี้เนาะ โอเค คนทานสันติมาแล้ว
คือสันติเหรอ
สาติ
ครับสบายดีครับสมทุกทุกท่านจากสบายดี FC ของซองซันนี่เนาะวันนี้พบกับสาตีจากซอง
เดอะฮีโร่ลาว
ต่อพี่ต่อ
ป้า
สุดสินหลายเนาะ
จากแล้วแนวยามาสองกับสอง
เออ ปานว่าสิเหลือ บ่เคยเหลือเด้
ฉันกินหน่อยเลยเด้
ว่า
กินหน่อยกัน
เอื้อยกะกินหลายคือเก่า
ใช่คำว่ากินน้อยวันนี้วันนี้
เออ
โอ้
โอ้
เหลือสองยาละสองหมดนะ
แล้วแค่ยางละอันเฉลี่ยแล้วกับ
ยาแหละเปลี่ยนเจอแล้วมันสิกินหลาย
ยาละสอง
เออกันละคอสามสั้น
เสือสองนมสอง
เออโอเคนี่ เยอะแยะ สัมมาปิสัมมาปะ
แต่ว่าเบิ่งปริมาณคนเฮากับอันนี้มันค่อยว่ามันสิบ่เลือดหรอก
สมดุลกันบางเทื่อบ่พอซ้ำ
ก็ว่าเหลือคือกัน
เหลือ
กินหลายดอก
ประมาณ4แพ็คหนึ่งพอดี
เนี่ย แจวนี่ก็พอดีเนาะสองเนาะมีแต่ทานพ่อกับแม่มาทุกคนยังบ่มาเถื่อ
ต้อมด้วยกัน
นี่ต้อมกับไปคลินิกคุณเดี๋ยวนี้มีแต่4 คน5 คนนี่ ทานสันติก็อ้วนเหมือนเดิม
จ่อยแล้ว
จอยละ
จ่อย
แต่คุณหน้าใสนะคะ
ครับขอบคุณครับ ขนาดมืดมือไม่ได้ทานะ
หว่า
มีเคล็ดลับอะไรบ้างโบ
ฟิลเตอร์
ไม่
บอฟิลเตอร์ไหน
เอาที่อยู่ใน TikTok กับดังยูทูบมันดิ
ป้าเป็นตาแซ่บแท้ต่อแม่นอีหยังนี่ก็เจ้าเอิ้นเนี่ย สิใส่จาน ต่อสิใส่จานวะ
จานมาใส่อย่าง
ป้ากินบ่ใส่จานกะบ่แซ่บได้เนาะ
ผีเนาะ
ບອກຄົນນີ້ໄດ້ໄໝ?
ຮະ? ໂອ້ຍ ແຊບຢູ່ ກິນກັບອັນນີ້ແຮງແຊບ.
ກິนกับไข่เด้อ โว้ สุดยอด สุดยอด
ເມື່ອເຂົາໃສ່ປາແດກຫວາ?
ບໍ່ ອັນນີ້ຈານ ໃສ່ອີ່ຫຍັງກໍລູກເອີຍ ໃສ່
ທຸກຄົນ ພໍ່ແມ່ກໍມາແລ້ວ ຕໍ່ປູເອີ້ນ ເດີຮີໂຣລາວ ເຫັນບໍ່? ໄປ
ໄປຊິໄດ້ຢູ່ສວນເຍອະຊ່ຳນີ້ເດີ.
ແນ່ ກໍເອົາມາຂາຍຫວາ?
ສາມໜ່ວຍ.
ບໍ່ສ່ວນໃນຄັນມາເດ້ ຫໍ່ລາວຫໍ່ຫຼາຍເຕີບ.
ປະຈຳການ
ປະຈຳທຸກມື້ກໍໄດ້ເນາະ.
ສອງມື້ເທື່ອໜຶ່ງ.
ປະຈຳຕະຫຼອດ.
ຄືມື້ເຮົາກິນ
ໄດ້ເງິນງາມເລີຍ.
ໄດ້.
ຜັກສາມຕາມາບໍ່ມີ ເພາະວ່າສີແດງໆ ເຂົາຍັງໄປເອົາ. ຕຳເລີຍ ກິນເລີຍ ຄຳນ້ອຍໆ ບໍ່ກິນຫຼາຍໆ ບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່ໄດ້.
ຜັກສາມຕາກູກໍມີ.
ນ້ຳມັນ
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ດຽວກໍກິນໝູສາມຊັ້ນຄືເກົ່າ.
ຜັກສາມຕາກູກໍມີ ຢູ່ຖົງອະ ຢູ່ກະເປົາອະ.
ເອົາມາເດີ.
ສ້າງວ່າໄດ້ອ້າຍ ຄືກັນໄດ໋.
ນ້ຳມັນເຍອະ
ເນາະ.
ຊື້ມາທຳເມື່ອເຫລອ?
ໃສ່ແວ່ນຕາອີກອະ ຕັດໃໝ່ຫວາ?
ບໍ່ໜ້າ ຂ້ອຍໄປຊື້ໃສ່ແຕ່ດົນ.
ເທົ່າໃດ?
ຮະ?
ເທົ່າໃດ?
ໄງ 150,000.
ຂອງປອມ.
ເອົາ ມັນກັນແສງສີຟ້າໄດ້ດິ ເອົາໄຟສາຍສີຟ້າສ່ອງແລ້ວມັນບໍ່ທະລຸ. ນີ້ໂທລະສັບມືເລີຍ.
ຮອດກະເຈັນ.
ເສຍທີ່ສຸດກ່ອນ ບໍ່ມີເຜີທວງ. ອັນດຽວໄປເລີຍ.
ບໍ່ ຄືກັນແຫຼະຕ້ອມ.
ມາຂ້ອຍຍຶດປັບກ່ອງເລີຍ. ນີ້ນະ ເປີດຖິ້ມໄວ້ຢູ່ນີ້ນະ.
ລືມເບິ່ງເມື່ອກີ້.
ຕາຍເດ້.
ຈັກໂລລະ? ຈັກໂລ?
3 8 87 8 ເດ້.
ປ້າ ຊິເດີ ຊິເດີອ້າຍ.
ໂອ້ຍ ຈິງໆເລີຍ.
ຈິງເດ້. ເອົາ ບໍ່ໄດ້ແຈ້ງນີ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ຄັກໆ ອ້າຍ.
ແມ່ນ ຂອງກູທີ່ຫຼັງຄັກກວ່າ.
ລົດກະແທກບັກງາມ ບັກແກງໆ. ອ້າວ ກຳลังปิ้ง ຂາຫຼາຍເນາະ.
ມາແລ້ວ
ມາແລ້ວ
ມາແລ້ວ.
ເອົາແຈ່ວນະ ມະເຂດອູ່ກຳລັງ.
ເອົາໃຫ້ໝົດບໍ່ເອົາອາຈານ.
ເປັນຜັກເປັນພອນຫຍັງ
ເອົາຊີ້ນລົງ.
ເອົານີ້ໄປເລີຍ.
ແຕ່ວ່າອັນໂຕນ້ຳຊຸບມັນຈະໄມ່ເດືອດນະ ເດືອດຊ້າ ຊ້າມາກ.
ເປັນໄລ เรากินดาด เราไม่ได้กินต้ม
ອໍ
ແມ່ນແລ້ວ. ຄືຊິຄັກຂະໜາດນັ້ນມື້ນີ້ເນາະ.
ບໍ່ຄືແລ້ວ ຄັກແລ້ວຕອນນີ້.
ຄັກແລ້ວ
ກິນຫຼາຍເດີ ໄອ້ຕຸ້ຍເດີ.
ຄັກແລ້ວ.
ຕຸ້ຍເດີ ສົມມາພາຄວນລະ.
ອ່ະ
ໂອ້ ເສືອ ບໍ່ເປັນງົວ ບໍ່ເປັນຄວາຍເດ້ນີ້ ເສືອເດ້ນີ້.
ໄທເກີບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ.
ເອີ ແມ່ນ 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 ແມ່ນ.
ຂໍເປີດພິທີເດີ.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ.
ຫາກໍປ່ຽນສີ.
ເອົາເສືອເດ້ ປ່ຽນສີກໍພໍລະ ອີພໍ່ວ່າ ພໍ່ສອນ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂອເຄ.
ຕູ້ສົດຕອນນັ້ນນະບໍ່?
ຮ້ອນເລີຍ.
ຮອດ.
ແນ່ນອນ.
ເອົາລະນັບຊຸບເລີຍນະ ຮອດ.
อ
ร่อย นี่
อร่อยจังเลย
ຊີ້ນດາດຢູ່ຝັ່ງລາວເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິເປັນນ້ຳຈິ້ມ ຊິເປັນນ້ຳຈິ້ມຖົ່ວເນາະ.
ຖົ່ວລິສົງ.
ຖົ່ວ.
ຢູ່ຝັ່ງໄທກໍຊິເປັນນ້ຳຈິ້ມແບບວ່າອັນນະ ສົ້ມຫວານໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ສົ້ມຫວານ ຄືເອັມເຄເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຄາຣາຍ ຄາຣາຍ ຄາຣາຍໃສ່
ແລ້ວຄົນໄທມາກິນ ເອົ້າ ນ້ຳຈິ້ມຢູ່ລາວເຂົາເປັນອັນນີ້ ເຂົາວ່າເຂົາງົງ.
ນ້ຳຈິ້ມຢູ່ລາວແຊບໄດ໋.
ເໝືອນນ້ຳຈິ້ມ ໝູສະເຕະວ່າຊັ້ນ.
ແຊບ ແຊບ ເອີ ນ້ຳຈິ້ມໝູສະເຕະ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ພຸ້ນຫັ້ນເຂົາເຈົ້ານິຍົມກິນຊີຟູດເນາະ.
ມັນຍັງບໍ່ຟົດເທື່ອ ຈັກໜ້ອຍ. ເອີ ເຊີເລີຍຊັ້ນນະ. ຄຸນພໍ່ຈະຮັບປະທານຜັກ. ໂອ້ ລະວັງເດີຕ້ອມ ໝາຍກິນອັນໝາກມ່ວງອີ່ແມ່.
ບໍ່ຄືອັນມ່ວງ.
ນີ້ ຫິວໂອ.
ມີເສື້ອຈ້າ.
ບໍ່ ນີ້ຢາກໄວ້ເຍີະຄັກເນາະ.
ຄັກທັນອົກທັນເຈີ.
ມີແຕ່
ເຂົາເດີນີ້
ຫ້ອງການນະເຮີ.
ນະ ວ່າລະ ໝໍມັນຍັງມີແຕ່ຫ້ອງການຕະຫຼອດເນາະ.
ທຸກຢ່າງລະແມ່ນຢູ່ໃນເທວ.
ເອົາ
ມາ ນ້ອງເພີ ນ້ອງເພີ
ໄມ່ມັກອັນນີ້.
ນ້ອງໄພລະ
ໃສ່
ກິນໝຽງ
ບໍ່ໃສ່ ບໍ່ ຂີ່ລົດໄຟເຮົາຢູ່ຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນບໍ່ໃສ່.
ກະທຽມ.
ອ້າວ ກິນ
ເວລາລົມ
ຍາມເຊົ້າເລີຍນີ້.
ກິນກະທຽມຫັ້ນຫວາ?
ຊື້ດີ
ແນ່ນອນ.
ດີເດັ່ນບັກດີ.
ສະເຕັບຂອງຄົນກິນນະເນາະ ສະເຕັບຂອງການກິນກໍຄື ຖ້າຄົນຄູ່ກັນເຂົາກໍຈະເອົາຈານດຽວກັນ.
ອໍ
ໃຈງາມຍ້ອນຄົນ ຄົນງາມຍ້ອນແຕ່ງ.
ບໍ່ມີເພີ່ມ ກໍຢູ່ຄົນດຽວ ຈານດຽວ.
ເອີ ເອີ
ແຕ່ງບົດກ່ອນແດ່.
ໃຈເນາະ.
ອັນນີ້ນີ້ຍັງບໍ່ແຕ່ງເປັນທາງການເດີ ກໍເລີຍແຍກຈານກ່ອນ.
ເອີ ຕໍ່ໄປກໍໄມ້ທູດຽວ.
ຕໍ່ໄປໄມ້ທູດຽວ. ຕໍ່ໄປໃຊ້ມືເລີຍ.
ຢ່າເຂົາ ຄຳວ່າແຕ່ງງານກໍລຳບາກກວ່ານັ້ນ.
ເອີ ບໍ່ແຕ່ງໄປເຍອະໃຫ້
ໄມ້ທູດຽວ.
ໄມ້ທູກັນດຽວ ຄູ່ດຽວກັນ.
ກ່ອນເດີ ແອດມິນເດີ.
ເອີ ກິນເລີຍ ໄດ້ກິນເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ມາເດີ ມາເດີ.
ແອດມິນຊິກິນສຸດທ້າຍ.
ອັນນີ້ເປັນອາຫານໂປດຂອງໄອ້ມົດບໍ່ນີ້?
ໝົດທຸກຄົນ.
ໝົດທຸກຄົນ.
ແນວໃດ ແນວໃດຕຸ້ຍລະແມ່ນ.
ຄຳແລກ
ນີ້ແຫຼະ
ຕົວເຂົ້າໄປ.
ຄຳທີສີ່.
ເຫັນໜ້າກັນລະ.
ເອີ ເອີ
ມັນເພີນີ້ບໍ່ມັກກັນໄດ້ຕິ.
ບໍ່ມັກປານໃດ.
ໃຊ່ ດຽວ ດຽວ ບໍ່ໂຕຍ ເອົາຈັກທິດເລີຍນີ້.
ໂອ້ ບໍ່ໃຫ້ວ່າແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ອັນ ຕັ້ງແຕ່ເດີນທາງພຸ້ນແຫຼະ.
ເດີນທາງ
ກຽມເຄື່ອງເດ້.
ກຽມເຄື່ອງເດີນທາງ ໄປເອົາຊຸດ ໂອ້ ຕາຍ.
ກຽມເຄື່ອງຫັ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍອັນນັ້ນ.
ສຸດເດ ສຸດເດ.
ໂອ້ ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ໂອເຄແລ້ວ.
ຮະ
ກໍຈະ
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ.
ເອີຍ ເອົາເລີຍ. ຕໍ່ກິນເສັ້ນຮ້ອນບໍ່? ຕົ້ມເສັ້ນຮ້ອນກິນບໍ່ແຊບໃດ໋. ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງບັນຍາກາດເນາະ ການກິນເຂົ້າກິນດາດຂອງຄອບຄົວໃຫຍ່ເນາະ. ໄປຕໍ່.
ເດ້ ຊີ້ນໝົດແລ້ວນີ້.
ແມ່ເສືອນີ້.
ເອົາ
ອີຕອງນີ້ເລີຍ
ນະ ກິນເຖາະ ຈັບພັກ.
หมดแล้วเนอะ
ป้าเฮ็ดนี่คือยาก
เอา อะไร
ขาลาย เอาพลอยเอาผักเสื้อน่ะ อุ้ยเลยผักกับปิว
เฮ็ดเฮ็ดเลยกับโบเซอร์อ้าวมัน
เฮ็ดอันนั้นเอาดาบเสื้อใดเลย
เออเอามาดาลองดู
เอาดาบแซ่บได้ เฮ็ดเข็มหั่นนะ
จานเซามันเฮ็ดนี่ก็ได้
อันนี้มันด้าบ่ได้เลยไปต้มหน่อยนะ
กินนมแน่
อันนี้ว่าดาเด้
ตอนสิกินนม
มันกินนมแท้มัน
มักเผ็ดเบิดละวะ
ป้านมมีนม
แม่ขอมักเผ็ดเด้
นี่นมนี่ เอามาแม่ตาต่อเลย ไอ้เจ้าลูกเต้าแล้วเหรอใคร
เอาละเอาน้ำมันมันบ่ออกเนี่ย
ออกนี่แหละ ไปเป็นน้ำยาพุ่นน่ะ
ไอ้กันนะเอารถจักรไปเสือก็ได้
ที่เดี๋ยวปากพกมันที่เดี๋ยว
บ่หัว
เอาเว้าจักผู้ละป่องสองป่องเนี่ย
ประมาณแล้วไหม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแก้วน่ะ
สุกเลยเนี่ยไอ้
แซ่บปะล่ะ
สองคน
เมียทหารยืนกิน
ไปทำน้ำหนาวเหรอ
ทุกคนการกินข้าวอยู่เฮือนเฮาก็ถือว่าสบายสบายเนาะ แล้วแต่เนาะไผสิยืนไผสินั่งเนาะแล้วแต่อัธยาศัยเนาะก็บ่แม่นว่าสิกินแบบนี้ตลอดเนาะยามที่เฮานั่งเฮาก็มีเนาะแต่ว่าอันนี้หั้นแบบว่าเฮากินชิลๆเนาะ เป็นมื้อที่แบบว่า เฮามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะทุกคน ผ่านมาแม่นครอบครัวเราจะกินข้าวซุมกันเนาะอาทิตย์ละเทื่อ เพราะว่าซันนี่กับซาตีเนาะจะไปกินเนาะบางเทื่อเป็นมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็ไปกินอยู่เรือนเนาะแต่ว่าในช่วงที่โต่ยไปต่างแขวงตลอดหรือว่าไปไทยเนาะอยู่กันบ่ครบเราก็บ่ได้ไปเนาะมื้อนี้ มีโอกาสดีเนาะก็คือโต่ยกลับมาแต่ไทย แล้วน้องอู่เพิ่นก็ไปล่องชานแล้วก็กลับมาเนาะเพิ่นมาแต่งหน้าทุกคน มาลองแต่งหน้าเบิ่งเนาะในร้านที่เพิ่นจะจ้าง เพิ่นอยากลองฝีมือเบิ่งเนาะว่าร้านนั้นจะงามบ่เนาะเพิ่นก็เลยว่ามาลองแต่งหน้าเนาะแล้วก็ตอนแลงเราก็พากันกินข้าวซุมกันเนาะซึ่งว่าอาหารที่เรากินก็คือง่ายๆเนาะจะเป็นจุ่มเป็นดาดเนาะบ่จุ่มก็ดาด บางเทื่อก็เฮ็ดจุ่มจีนกินทุกคนเราจะกินแบบนี้เรื่อยๆเนาะเพราะว่าทุกคนมักเนาะก็ได้กินผักไปนำได้กินซี้นไปนำเนาะก็ บ่เน้นแป้งหลายเนาะแต่ว่าน้ำมันก็อยากว่าเยอะอยู่เด้อทุกคน แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะมื้ออื่นจึงลดก็ได้ทุกคน ເຮົາກິນຢູ່ນີ້ເນາະ ຄົນທີ່ກິນຊີ້ນໜ້ອຍທີ່ສຸດກໍຄືນ້ອງອູເນາະ. ນ້ອງອູເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍແບບວ່າກິນຊີ້ນຫຼາຍ, ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນຈະເນັ້ນເປັນຜັກເນາະ, ກໍກິນຢູ່ແຕ່ກໍບໍ່ຫຼາຍຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍຈະເນັ້ນເປັນແບບວ່າເຮົາຕົ້ມຜັກ กินเห็ด กินอิหยังไปซั้นนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคน พาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศในการกินข้าวร่วมกันเนาะ ของครอบครัวของเฮา ກ້ຽງຕັບ ກ້ຽງຕັບ.
นี่มากระไรเนี่ยแพ็คสองแพ็คสามแพ็ค
เออ ยังหลายอยู่ พอดี 10 แพ็คนะมื้อนี้นะ แต่ก็เหลือเนาะ เฮาแบบเป็นครอบครัวที่กินน้อย <laughs> กินน้อย แบบว่าเบิ่งจากหุ่นก็ฮู้
กินบึดเดียวก็อิ่มเนาะ
กินบึดเดียวก็อิ่ม แต่ว่าคนกินน้อยที่สุดก็คืออูเนาะ กินแต่ผัก กินแต่ผัก กินซี้นหน่อยเดียว กายนั้นมาลุยแต่ซี้น โดยเฉพาะผู้นี้เนาะ สลัน channel นี่ แต่ว่าเพิ่นกินหลายเพิ่นก็บ่ตุ้ยได้นี่ คนหุ่นดีนะเนาะ ลงแล้ว เริ่มจ่อยแล้ววะ
ไดเอทว่า คันว่าบ่กิน
ฮอดอาทิตย์หนึ่งแหละ
ตายแล้ว
ก็บ่ได้อยากกินหลายดอก เดอะร็อกโทรมาบอกว่ากินหลายๆ ได้กล้ามกินเยอะ
ปะโถ หมู่กันหวะ
เยอะขึ้นมา ไม่ฟังเดอะร็อก
ได้แล้วนี่ เดเวน จอห์นสัน
มาเด้อ มาเด้อ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอโตลาไปก่อนเด้อ ลาไปกับภาพบรรยากาศแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
อย่าลืมกดติดตามเด้อ ช่องโต่ยโย่ยลาว
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี